สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ชาวมังกรก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การทำนายดวงกันนะคะ ว่าดวงของชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนาะ ก็คือเข้าสู่กลางปีแล้วนะคะไพ่อยากจะชี้แนะ อยากจะแนะนำนะคะ แนวทางใดๆกับชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มเข้าสู่การทำนายดวงกันเลยจ้านะคะ ก็ขออภัยกับแฟนๆนะคะ อาจจะหลายคนนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยในการรับชมคอนเทนต์เนาะนะคะ ทิ้งช่วงไปหลายวันอยู่นะคะ ไปไปเคลียร์ตัวเองนะคะ ไปเคลียร์พลังภายในตัวเองอยู่นะอ่ะมาดูกันจ้ะว่าของชาวราศีมังกรนะคะไพ่อยากจะสื่อสารนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ กับเรื่องที่จะเกิดขึ้นแนวทางที่ควรจะเป็นนะคะ ใบแรกของคุณเป็นไพ่เก้าดาบนะคะ Nine of Swords นะคะเอ่อเป็น energy ของ The Magician การเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีกว่านะคะ การตัดสินใจออกจากหลุมดำทางความคิดนะคะ หรือว่าคุณกำลังจะมีชีวิตใหม่ที่ดีมากๆนะคะ เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ Three of Pentacles นะ สามถ้วย อ่า เลขสามมาเยอะเชียวนะ นะคะ เป็นแปดไม้เท้านะคะ Temperance นะคะ อ่า ห้าไม้เท้านะคะ Five of Wands นะคะ Five of Cups นะคะ ห้าถ้วย เลขห้านี่มาเยอะเชียวนะ แล้วก็เป็นหกไม้เท้านะคะ สุดท้ายจบที่ไพ่สามดาบนะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีเรื่องที่มันกระทบกับความรู้สึกของชาวราศีมังกรค่อนข้างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเป็นในเรื่องปมของความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อมา และมันส่งผลต่อระบบความคิดของชาวราศีมังกรอย่างมากเลยนะคะสำหรับพลังงานที่เห็นตัวคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม มีเพื่อนพ้องเยอะนะคะ ความเป็นไพ่สามถ้วยกับแปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นเป็นในเรื่องของเอ่อเป็นคนที่ไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับนะคะ คนให้ให้ความสนใจเพื่อนเยอะสังคมเยอะนะคะ แต่เขาจะจริงใจกับเราไหมก็ดูนะคะ เป็นบริบทอีกเรื่องนึง แต่ภาพรวมก็คือว่าเป็นคนของประชาชน เป็นที่รักของผู้คนมากมาย แล้วก็เป็นคนที่หัวไวฉลาดนะคะ ฉลาดในการเรียนรู้รักในเรื่องของความก้าวหน้าสุดๆเลยนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีมังกรตอนนี้นะคะ คุณต้องการการประสบความสำเร็จทุกๆด้านในชีวิตนะคะ แล้วการประสบความสำเร็จของคุณก็ไม่ได้ง่ายเช่นเดียวกัน มันก็มีขวากหนาม มีอุปสรรคนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขัดแย้งทางด้านการสื่อสารหรือว่าชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มีคนมาสร้างความวุ่นวายให้กับคุณเนี่ยมากจนเกินไปนะคะ มันอยู่ในช่วงเวลาของการขัดเกลาจิตวิญญาณของตัวเองอะค่ะ ให้เติบโตไปมากกว่านี้ ให้เห็นอะไรหลายๆด้านมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ชาวราศีมังกรอยู่ในโหมดของความโศกเศร้าเสียใจ ความไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือพยายามที่จะนำพาตัวเองก้าวผ่านหลุมดำทางความคิดไปให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณผ่านไปได้คุณจะปังมากนะคะ ชีวิตที่รุ่งเรืองก้าวหน้ากำลังรอคอยคุณอยู่ แต่ กฎสำคัญของชาวราศีมังกรคือคุณต้องหนักแน่น คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องก้าวผ่านความกลัวไปให้ได้นะคะอ่าแล้วทีนี้เรามาดูในด้านของดวงการงานกันนะคะ สำหรับพลังงานดวงการงานของชาวราศีมังกรนะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกอย่างดูง่ายสำหรับคุณไปหมดเลย คุณเคยได้รับการสนับสนุนตอบรับจากบริวารลูกน้อง connection นะคะ เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเพื่อนจากมิตรกลายเป็นศัตรู จากคนที่เคยไว้ใจได้ กลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดที่อยู่ในชีวิตของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมาก ทุกคนดูเป็นคนดีในสายตาของคุณไปหมดเลยนะคะ แต่เวลามันผ่านมาน่ะ คุณเริ่มได้เห็นเนื้อแท้ของผู้คนมากมายที่พยายามอ่ะเปรียบเสมือน เหมือนเหมือนวัวควายที่กำลังขวิดคุณอยู่อะค่ะ เออพยายามเอามีดวิ่งไล่แทงคุณอยู่ก็ได้ แล้วคุณเข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณอยู่ในเหตุการณ์ของการไม่ได้รับความยุติธรรม มีเรื่องในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นเยอะมากๆกับองค์กรของคุณจากทีมงานของคุณหรือแม้กระทั่งจากภายในบ้านภายในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ มีแต่ในเรื่องของความวุ่นวายเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยทำให้คุณจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าคุณควรจะแก้ไขปัญหาอันไหนก่อนนะคะ ไม่สามารถที่จะอ่า priority ได้ว่าอะไรที่เป็นเรื่องที่สำคัญเร่งด่วนในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะทำให้คุณค่อนข้างจะรวนมากนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกโดดเดี่ยวมากนะคะสำหรับชาวราศีมังกร คุณจะรู้สึกว่าอกหักกับคนในบ้านนั่นหมายถึงว่า เหมือน ความเป็นห้าถ้วยอะค่ะ เหมือนการไม่ได้รับการยอมรับ การไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ ไม่ได้รับความสำคัญหรือแม้กระทั่งในองค์กรในสถานที่ทำงานอะเหมือนคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีตัวตนเหมือนแต่ก่อนแล้วทำให้มันอยู่ในช่วงของการที่ไม่มีความรู้สึกในการทำงาน ชาวมังกรนะคะ อยากจะเปลี่ยนงาน การคำว่าเปลี่ยนงานของคุณคือเปลี่ยนสายอาชีพของคุณไปเลย คุณเป็นคนที่พูดเก่งนะนะเป็นเป็นในเรื่องของคนที่มีวาทศิลป์ในการสื่อสาร เป็นคนพูดที่มีหลักการนะคะ เป็นคนที่อธิบายแล้วเข้าใจง่ายนะคะ เป็นไพ่ The Magician ขึ้นมา เป็นคนที่มีพรสวรรค์เยอะ มีความสามารถพิเศษทำอะไรก็ทำได้หมด แต่บางครั้งความที่คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเนี่ย มันทำให้คุณไม่สามารถที่จะรู้เลยว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ เพราะอันนั้นก็ทำได้ อันนี้ก็ทำได้ แต่มันยังไม่สุดในความสามารถของคุณนะคะ มันอยู่ในช่วงของการกระเทาะความคิดของคุณนะคะ ออกมานะแล้วคุณจะได้เจอนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางที่ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการค้าขายการเจรจา หรืองานที่จะต้องใช้คำพูดการให้คำแนะนำปรึกษานะคะ อะไรที่มีปัญหา นั่นคือโอกาสของคุณ นั่นหมายถึงว่างานที่อยู่กับการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น งานที่คอย support ใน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 การให้แสงสว่างกับคนอื่นเนี่ยก็โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะสำหรับเดือนนี้หลายๆคนกำลังจะตัดสินใจที่จะออกจากงาน เพราะคุณอาจจะได้รับการทาบทามจาก connection จากเพื่อนหรือจากคนบางกลุ่มที่เห็นในความรู้ความสามารถของคุณก็ได้นะคะอาจอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนงานไปเลยนะคะ แล้วก็ ในใครที่ยังทำงานอยู่นะคะ ให้พึงระมัดระวังนะคะ การมีปากมีเสียงนะคะ จากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานนะคะ การถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือแม้กระทั่งการถูกจับผิดนะคะ ในพฤติกรรมการทำงานของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะปล่อยปละละเลย มันไม่ใช่เรื่องปัญหาที่มาจากคนอื่น มันเป็นปัญหาที่มาจากตัวคุณที่เราไม่มีความสุข เราไม่มีสมาธิมากพอที่จะทำงานตรงนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ทุกอย่างอะ เหมือนมันเหมือนเปลี่ยนไปหมดเลย ถูกมองไม่ดีไปหมดเลยนะคะ ลองปรับที่ตัวเองดูนะคะ แล้วเหตุการณ์การทำงานทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ทีนี้ในด้านของการทำงานมีอะไรอีกนะคะ หลายๆท่าน ถ้าคุณกล้าคุณสามารถก้าวผ่านจุดในเรื่องของความยุ่งยากได้นะคะ ใครที่ทำงานอยู่กับแวดวงของการมีชื่อเสียง ชื่อเสียงของคุณจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและก็จะดีมากๆด้วย คุณจะดูโดดเด่น แต่ท่ามกลางความโดดเด่นย่อมนำพาความริษยาของคนบางกลุ่ม คนที่อยู่ในสายงานเดียวกัน คนที่พยายามจะทำตัวเป็นคู่แข่งกับคุณก็ยังมีในส่วนนี้อยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณทำงานอย่างรอบคอบระมัดระวังตัวและการวางตัวที่ดีย่อมนำพาให้คุณน่ะมีความปลอดภัยทำงานได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะะพลังงานของชาวราศี เอ่อมังกรนะคะ บางคนนี่เหมือนมีมีเรื่องทุกข์อยู่ในใจเนาะคุณดูแบบไม่มีความสุขเลยอะค่ะ มันลามไปถึงในเรื่องของการทำงานเลยค่ะทำให้คุณแบบดูลืมหน้าที่ดูไม่ได้ใส่ใจเต็มที่บางครั้งโหยหาการพักผ่อนหย่อนใจโหยหาการไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ อยากอยากไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่ไม่ต้องรับรู้ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณเครียดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอ่าก็ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าดวงการงานของคุณจะเป็นยังไงต่อไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นไพ่ King of Wands ขึ้นมานะคะ อ่า Two of Wands นะคะสองไม้เท้า King of Pentacles นะคะ แล้วก็หกไม้เท้า คุณจะประสบความสำเร็จมากจากการฝ่าฟันอุปสรรคจากท่ามกลางความขัดแย้งเรื่องที่มากระทบกับความรู้สึกของคุณ คุณจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ เพราะว่าทุกอย่างคุณดูพยายามที่จะหลีกหนีความวุ่นวายแล้วก็ใส่ความกระตือรือร้นลงไปในเรื่องของการงาน ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะ การงานของคุณยังไงก็จะได้ตามเป้าหมายแน่นอนและที่สำคัญอาจจะปลดล็อกตัวเองออกจากสายงานที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำต่อแล้วนะคะ อยากจะย้ายบริษัท อยากจะย้ายสถานที่ทำงานหรือย้ายจังหวัดไปเลยนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้มีการปลดล็อกตัวเอง จากเรื่องที่คุณไม่พึงปรารถนานะคะ หรือว่าหน้าที่ที่คุณไม่อยากทำแล้วประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูในด้านของดวงการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นอย่างไรสำหรับดวงการเงินของคุณนะคะ ก็คุณเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนเข้าสังคมเก่ง จ่ายเก่งนะคะ จ่ายง่ายนะคะ หาง่ายใช้คล่องมากราบรื่นนะคะ ด้วยความที่หาง่ายก็เลย enjoy ในการใช้จ่ายนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็อาจจะตกที่นั่งลำบากนะคะ เหตุการณ์นี้มาจากคนในครอบครัวของคุณบางส่วน และก็ตัวของคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะ มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยนะคะ กับการแก้ไขปัญหาที่มันไม่รู้จักจบสิ้นนะคะ คนนั้นก็ดึงเงินจากคุณ คนนี้ก็ดึงจากคุณไป ทำให้คุณไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้คุณอยากหลุดพ้น คุณอยากค้นพบความสำเร็จ คุณอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ แต่ท่ามกลางเหตุการณ์ที่มันมีความอ่อนไหวมากๆนะคะ เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวอะไรต่างๆของคุณนะคะ เอาเป็นว่าทุกอย่างคุณจะสามารถเคลียร์ได้ สำหรับเดือนนี้การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ มาจากการเจรจาค้าขาย มาจากงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังตั้งใจที่จะทำ หรือการมีชื่อเสียงจะนำพานะคะ รายได้ที่เยอะมากขึ้นมาให้กับคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ให้พึงระมัดระวังเวลาที่เรามีฐานะการเงินดีประสบความสำเร็จแล้ว ผู้คนมากมายอยากจะมาคบค้าสมาคมกับเรา บางครั้งนะคะ คุณอาจจะตกหลุมดำในคำพูดการหว่านล้อมเจรจาของคนอื่น ขอให้คุณมีสติให้ดี อย่าหลงเชื่อในคำยกย่องนะคะ สรรเสริญอะไรที่มันเกินความจริงมากเกินไป ขอให้คุณระมัดระวังในสิ่งนี้นะคะ เพราะ ส่วนมากคุณจะไม่ได้เสียเงินเพราะตัวเอง แต่คุณจะเสียเพราะผู้คนที่อยู่รอบตัวของคุณที่มองคุณเป็นเห็น เห็นคุณเป็นบ่อเงินบ่อทองอะนะคะ อืม แล้วก็เดือนนี้นะคะ ถ้าใครคุณมีหนี้สิน นะคะ ถ้าคุณมีหนี้สินอยู่นะ เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง ถ้าคุณมีหนี้สินอยู่ก็ถึงเวลาที่จะได้ชำระได้เคลียร์นะคะ จบสิ้นในเรื่องของหนี้สินบางส่วนบางก้อนที่คุณยังติดค้าง บางคนอาจจะมีหนี้บ้านก็อาจจะสามารถโปะได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีของคุณนะคะอ่าทีนี้เรามาดูในด้านของดวงสุขภาพกันนะคะ ที่เห็นชัดมากๆนะคะ พึงระมัดระวังในเรื่องของไมเกรนนะคะ ปวดหัวข้างเดียว โรคหัวใจอะไรที่เกี่ยวกับระบบหายใจ ระบบทางเดินหายใจนะคะ หายใจติดติดขัดขัดระบบเกี่ยวกับปอดด้วยนะคะ แล้วก็โรคความดันนะคะ เกี่ยวกับหัวใจหรือว่าเป็นเส้นขอดเส้นตึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างจะ เป็นในในในสุขภาพที่มันสะสมมานานมากๆ แล้วมันส่งผลที่ไม่ดีทำให้เลือดลมในร่างกายของคุณไม่ได้ไหลเวียนดีสักเท่าไหร่ เกิดทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือบางครั้งสายตาพร่ามัวนะคะ เหมือนทรงการทรงตัว เหมือนยืนแบบเหมือนทรงตัวไม่ค่อยได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอาการของคนที่ดูมึนๆนะคะ ลอง ปรับวิธีการนะคะ พฤติกรรมอะไรต่างๆในการใช้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อ้อมองว่าตัวคุณอ่ะมันอยู่ในช่วงเวลาของการแก้ไข อุปสรรคทุกๆด้านในชีวิตรวมไปถึงในด้านของสุขภาพเหมือนคุณจะปรับสมดุลในเรื่องของสุขภาพของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนเตรียมตัวที่จะมีน้องนะคะ มีลูกก็เคยแบบก็เลยดูดูแลใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ในส่วนนี้นะคะอาหารทีนี้เรามาดูในด้านของดวงความรักกันนะคะสำหรับความรักของคนที่โสดก่อนละกันนะคะสำหรับดวงคนโสดถามว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในจุดที่อ้อเห็นขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในการเข้าสังคมนะคะอัธยาศัยดีนะคะ ใครชวนไปไหนก็ไปแหละนะคะ ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะอ่าแต่ในเรื่องของความรักด้วยความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ คุณมีคนรู้จักเยอะจริง แต่หาคนที่จริงใจค่อนข้างยากนะคะ คุณรู้สึกรู้สึกได้ว่าตัวเองโดดเดี่ยวว้าเหวท่ามกลางปัญหาชีวิตที่มันถาโถมเข้ามาเหมือนตัวเองกำลังใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังเท่านั้นเองนะคะ ในเหตุการณ์ในเรื่องของความรักคนโสดคุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยสำหรับเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการหลุดพ้นออกจากวิบากกรรมทางความรู้สึกที่คุณจะต้องชดใช้ในเรื่องของความเจ็บปวด กับการจมปักอยู่กับความรักครั้งเก่านะคะ คนที่ เป็นแฟนเก่าคุณอะแล้วก็สร้างความเจ็บปวดสร้างความวุ่นวายให้กับคุณมากมายไปหมดเลย ทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์จะหลุดพ้นออกจากเหตุการณ์ของความรักสามเศร้า การถูกรังควานจากคนรักเก่า หรือว่า เหตุการณ์ที่มีคนมาวุ่นวายในชีวิตของคุณไปหมดเลย มันจะเคลียร์ได้นะคะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจเขามากๆ คนนี้นะคะอาจจะมีความโดดเด่นนะคะ มากๆท่ามกลางผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในเรื่องของการสื่อสาร คุยกันรู้เรื่อง การเจรจาคุยกันรู้เรื่องนะคะ คุยกันไปภาษาเดียวกันทัศนคติมีความตรงกัน แต่ความรักมันไม่ง่าย เพราะสิ่งที่เห็นขึ้นมามันต้องผ่านการมีน้ำตา การร้องไห้ การเสียใจ เหตุการณ์ของความเจ็บปวดอะไรต่างๆ วุ่นวายไปหมดเลยนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องหล่อหลอมให้เป็นคนคนเดียวกัน เพื่อที่จะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะสำหรับในเรื่องของความรักเนาะดูซิว่ายังไงอีก King of Pentacles นะคะ ทุกอย่างนะมันอยู่บนพื้นฐานของความมั่นคงทางการเงินด้วยนะคะ อาจจะทำให้คุณอะครองตัวเป็นโสด เพราะคุณรู้สึกว่าเงินคุณก็ยังไม่เยอะ งานของคุณก็ยังไม่ดี แล้วคุณจะดูแลใครได้ประมาณนี้นะหกถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็ Judgment ขึ้นมาค่ะ ความรักของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังความรัก ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณรู้สึกดี กับคนที่คุณรัก กับคนที่คุณรู้สึกว่ามีความปลอดภัยนะคะ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็อะไรที่เคยมีปัญหานะคะ ทุกอย่างจะทุเลา นะคะจะทุเลาจะเคลียร์เนี่ยเป็นของอาถรรพ์เป็นพลังงานของความไม่เข้าใจหรือความโชคร้ายทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์เนี้ยทุกอย่างกำลังจะถูกดับล้างออกไปเกิดเป็นพลังงานของดวงจันทร์นั่นหมายถึงแสงสว่างในค่ำคืนอันมืดมิดนะคะยังมีแสงของพระจันทร์ความนุ่มนวลความอ่อนโยนการมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะการเฉิดฉายแล้วก็การมีสติหูตาสว่างมากขึ้นต่อทุกๆเหตุการณ์นะคะเป็นพลังงานที่ดีงามมากๆของชาวราศีมังกรความรักของคุณจะปลอดภัยจะราบรื่นนะคะจะเป็นการสานความสัมพันธ์เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความทรงพลังขึ้นมาเรื่องราวร้ายๆจะผ่านไปจะมีแต่ความสุขเข้ามาแทนที่นะคะอ่ะมาดูกันต่อจ้านะคะดวงความรักของคนที่มีคู่นะคะขอโทษค่ะสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศี มังกรถามว่าเป็นอย่างไรในจุดที่เห็นขึ้นมานะคะในในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะมันจะเป็นอะไรที่หลายๆคนนะคะก็ค่อนข้างจะมีในเรื่องของ การเรียนรู้นะคะการฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมาร่วมกันแล้วนะคะถามว่าทุกอย่างจะโอเคขึ้นไหมนะคะสิ่งที่เราเห็นขึ้นมาจะโอเคขึ้นเนาะคุณเหมือนจะเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจตรงกันหรือปัญหาจากผู้คนมากมายที่มาสร้างความวุ่นวายได้นะคะพอเดิมทีแล้วความรักของของพวกคุณมันไม่ได้มันไม่ได้ยากเลยมันไปด้วยกันแบบสบายๆง่ายๆคุยกันรู้เรื่องเข้าใจความรู้สึกกันแต่อยู่ๆก็มีความปมของความขัดแย้งเพราะมีตัวละครเข้ามาเยอะมากเลยห้ามไม่ทาว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะวุ่นวายนะคะดูจ้อจี้ไปหมดเลยนะคะก็เลยทำให้คนรู้สึกเหนื่อยเราก็มีความแตกแยกไม่ได้สื่อสารไม่ได้คุยกันให้เกิดความเข้าใจนะคะเหมือนทิ้งช่วงระยะเป็นระยะเวลานานแต่สถานการณ์ตอนนี้นะคะคือว่ากำลังจะผ่านพ้นเรื่องของการร้องไห้ความไม่เข้าใจความทุกข์ความทรมานเกิดการตื่นรู้ในความสัมพันธ์มากขึ้นคุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะจับมือกันผ่านอุปสรรคเรื่องราวใหญ่ๆในชีวิตได้เพราะว่าหมายถึงการเริ่มต้นที่จะเป็นคู่รัก หรือว่าการหันหน้ามาคุยกันปรึกษาหารือเพื่อที่จะจับมือกันหาทางออกในชีวิตนะคะก็มันเป็นอะไรที่ อาจจะผ่านความขมมาแต่ก็มีความหวานรออยู่นะคะเป็นความรักที่มีความสุขอ่ะดูคนที่คุณคุยด้วยเป็นยังไงนะคะ สิบดาบจุกสุดๆเจ็บสุดๆนะคะน่าจะเป็นความรักที่มากับอุปสรรคครั้งใหญ่ในชีวิตหรือว่ามีการจบกันไปแล้วไม่ได้คุยไม่ได้สื่อสารอะไรต่อกันเลยเนี่ยไพ่เดทนะคะจบแบบ จบแบบเจ็บปวดนะคะอืมแยกย้ายนะอ่ามีปัญหาเยอะมากเข้ามา King of Pentacles ตอนนี้เขาดูนิ่งนะคะแล้วคุณอาจจะเดาความรู้สึกของคนคนนี้ไม่ได้เลยเพราะเขาเป็น The Hangman นะคะ มี King of Pentacles เข้ามาด้วยนะคะความเป็นผู้ที่มีความมั่นคงหนักแน่นมากคำไหนคำนั้นนะคะ The Hangman อื สถานการณ์ตอนนี้เป็น Strength นะคะ ก็ค่อนข้างจะผ่านความเจ็บปวดมาสาหัสพอสมควรจนกลายเป็นคนที่ไม่แสดงความรู้สึกให้ใครเห็นเลยว่าเขาต้องการอะไร รับรู้อะไรหรือแม้กระทั่งความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ในชีวิตของเขาก็ไม่รู้เลยนะคะ อืม คนคนนี้ค่อนข้างมีฐานะนะคะ อยู่ในจุดที่ดีมาก แต่มีความแตกต่างกับคุณมากเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ เหตุการณ์ทางความรักระหว่างคุณกับคนคนนี้จะเป็นยังไงต่อ ไพ่ King of Pentacles นะคะ มีคุณพ่อมาเกี่ยวด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้ โอ้ หนักนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญหมายถึงเงิน หมายถึงความมั่นคงก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ฝ่าฟันนะคะ แต่ท้ายที่สุดพวกคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์คุยกันในแบบที่ใช้เหตุผลในการคุยกันจริงๆ คุยกันแบบมีสาระ ไม่เน้นอารมณ์ส่วนตัว เน้นในเรื่องของความเป็นไปได้ หรือว่าการเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้มันหลุดพ้นไป จะมีแต่ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็อะไรที่มันเสมอกัน นั่นหมายถึงศีลเสมอกันแล้วนะคะ ความเชื่อความเข้าใจไปทางเดียวกันแล้ว ทุกอย่างก็จะเป็นการหลุดพ้นและความรักก็จะปลอดภัยด้วยนะคะอ่ะมาสุดท้ายแล้วนะคะของชาวราศี มังกรนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในสถานการณ์ความรักของคนมีคู่นะคะ เอ่อเหตุการณ์นี้ค่อนข้างทะเลาะกันบ่อย ด้วยการไปหูเบาเชื่อในคำพูดของคนอื่นจน เกิดความร้าวฉานแตกแยกนะคะ พวกคุณทั้งคู่น่าจะไม่ได้คุยกันแล้ว เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกกันไป อาจจะหย่าร้างเลิกกันเป็นแฟนเลิกคุยนะคะ หลังจากที่ที่แรกมันก็มาดีอะ แล้วอยู่ๆทุกอย่างมันชะงักมันดูเละดูเละไปหมดเลย เพราะว่ามีคนคอยปั่นป่วน คอยกวนอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่พวกคุณจะต้องจับมือกันในการเคลียร์ปัญหาของความ toxic นะคะ จะมีเร็วๆนี้นะคะ จะมีการหันหน้ามาเจรจากัน หรือว่าจะได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งร่วมกันเป็นในเรื่องของต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้ แต่เป็นไปในเหตุการณ์ที่มันมีความสำคัญเกี่ยวโยงกันนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาของการปรึกษาหารือว่าจะจับมือกันหาทางออกในความสัมพันธ์นี้อย่างไร เพราะมันเป็นสิ่งที่ยืดเยื้อมานานมากๆนะคะ สามดาบ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเงินด้วย การไม่มีเวลาดูแลกันหรือการเชื่อในคำพูดของคนอื่นมากเกินไป ทำให้ความสัมพันธ์มันพัง และอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ ในรูปแบบของการดูแลเอาใจใส่ต่อกันมากยิ่งขึ้น แคร์ความรู้สึกของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อนะ บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าบทสรุปในเรื่องของความรักจากร้ายจะกลายเป็นดี จากจุดที่แย่ที่สุดจะกลายเป็นจุดที่พวกคุณจะมีความสุขที่สุดเช่นเดียวกัน พลังงานของ The Tower ขึ้นมานะคะ Queen of Cups เนาะ แล้วก็ Justice มันจะเป็นความรักที่เกิดความเท่าเทียมในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ การให้เกียรติต่อกัน หรือว่าปัญหาอุปสรรคที่มาจากบุคคลนอกตัวคะแนนนอกความสัมพันธ์นะคะ ก็คือจะถูกเคลียร์ได้นะคะ จบสิ้นกับความเจ็บปวดกับเสียงร้องไห้นะคะ จะมีแต่เสียงหัวเราะหรือว่าช่วงโมเมนต์แห่งความสุขดีๆร่วมกันนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นดวงของชาวราศี มังกรนะคะ ประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ก่อนจะจากกันไปขออนุญาตนะคะ พูดถึงสีผึ้งนิดนึงนะ อืม สักหนึ่งนาที สองนาทีนะคะ ก็สีผึ้งตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่สองตัวนะคะ หลายๆท่านก็ อุดหนุนเข้ามาเยอะขอบคุณมากๆเลยต่อเนื่องเลยนะคะ ตัวแรกนะคะที่มีพร้อมส่งเนี่ยค่ะ ตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่ขายดีแล้วก็ทำมาสองล็อตแล้วนะคะ เป็นสีผึ้งเศรษฐีเงินล้านนะคะ ตัวนี้นะคะมาในตลับเนื้ออัลปาก้าแล้วบรรจุให้เต็มตลับเลยนะคะ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกทาง ด้วยพุทธคุณทางพม่าโบราณนะคะสำหรับตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการเจรจาสื่อสาร วาจาเรียกทรัพย์การค้าขายหรือทาเพื่อเรียกโชคลาภเรียกความร่ำรวยเรียกเงินเรียกทองให้ตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะมีตัวนี้มีของพร้อมส่งและก็จัดโปรให้จากปกตินะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีค่าจัดส่งค่ะนะคะ ก็อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะ เป็นพุทธคุณความรักนะคะ เน้นสำหรับการเสริมเสน่ห์นะคะ สร้างความโดดเด่นให้กับตัวเรานะคะ แล้วก็ดึงดูดในเรื่องของความรัก ดึงดูดเนื้อคู่นะคะอ่าสำหรับการเจรจาทางความรักอะไรต่างๆได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จากปกติจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วไทยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตาม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ